สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์นะครับ วันพุธที่ สิบหก สิงหาคมนะครับผม วันนี้มีครบทุกหวยนะค่อยๆค่อยค่อยๆรวยกันไปนะครับ เด่นนะครับ ห้าเก้า มากับ หกแปดเจ็ดศูนย์ นะครับมาเลย์ ห้ามา ห้าเก้า ครับ ห้าหก ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ เก้ามา เก้าหก นะครับ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ หลักร้อยหวยมาเลย์วันพุธหนึ่งครับ หนึ่งห้าเก้า นะครับ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหก นะครับ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเก้าศูนย์ สามตัวชุดเน้นนะครับ หวยมาเลย์เน้นไปที่ ห้าเก้า ครับ ห้าหก เก้าหก หนึ่งห้าเก้า นะครับ หนึ่งห้าหก แล้วก็ หนึ่งเก้าหก สำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันพุธที่ สิบหก สิงหาโชคดีครับผม